สวัสดีครับอยู่ในช่องคุณพ่อการ์ดไฟอีกครั้งนะครับ เย่ เหมือนเดิมนะครับไอโดลอนมาราธอนนะฮะวันนี้เราจะรีวิวสีเขียวกันนะครับกล่องนี้คุณพ่อต้องขอบคุณ Eidolon TCG นะครับแล้วก็สามัญ TCG ที่ส่งกล่องนี้คุณพ่อรีวิวก่อนนั่นเองนะฮะมา สามารถสนใจยังไงสั่งซื้อได้ตามนี้เลยนะครับร้านการ์ดใกล้บ้านลองสอบถามได้ดูหรือ Eidolon TCG นะฮะเพจ Facebook Instagram กลุ่ม Facebook ก็มีนะครับแล้วก็สแกน QR Code เข้าเพจได้เลยนะสำหรับคนที่พิมพ์หาไม่เจอเนาะวันนี้จะรีวิวสีเขียวกันนะฮะสีเขียวก็ จะออกแนวทหารทหารหน่อยเนาะ อึบนี่เวนดี้นะฮะ ฉายาวิมานดำแห่งตลาดมืดเธอเป็นแม่ค้าข้อมูลรายใหญ่ในตลาดมืดย่านเมืองฮาเกีย ข้อมูลของเธอนั้นลือกันว่ามีมูลค่าสูงมากเมื่อ relic โบราณตื่นขึ้น เธอจึงอยากเป็นคนแรกที่เข้าถึงข้อมูลนี้และเธอก็พร้อมทำทุกวิถีทางเพื่อได้ข้อมูลเหล่านี้มานะฮะหนึ่งกล่องยังเล่นไม่ได้นะครับการ์ดชุด ไอโดลอนต้องมีการ์ดใน main deck 50 ใบมีฮีโร่2ใบแล้วก็มี ultima 2ใบในการเล่นเท่ากับว่าต้องมี54ใบนั่นเองนะฮะ ในชุดนี้เขาจะให้มาทั้งหมดอยู่ที่35ถ้าจริงๆถ้าไม่รวมการ์ดสุ่มหลังกล่องก็จะมีอยู่34ใบเนาะก็แนะนำว่าให้ไปซื้อ starter กับหรือไปซื้อ booster อีกสีหนึ่งก็ได้ก็จะเป็นการรวมสีกันนะครับแต่ว่าถ้าคุณซื้อ starter คุณสามารถเล่นสีล้วนได้นั่นเองเนาะก็คุณพ่อทำรีวิวหมดแล้วลองไปย้อนดูได้นะครับ รายละเอียดชุดนี้เนาะก็จะมีเป็นกล่องเสริมนะครับเป็น expansion pack เนาะ มีฮีโร่1ใบนะฮะมี ultima 1ใบมีการ์ดเสริม32ใบแล้วก็มีสุ่มพิเศษ1ใบ การ์ดเสริมจะเป็นสายใหม่ซะเยอะแล้วก็จะมี sub สายเก่าอยู่อย่างละ1ใบก็คือ4แบบ กล่องนี้1กล่องจะเป็น complete นะครับสามารถ เล่น ไม่ได้เล่นสิได้ทุกแบบแบบละ4ใบเลยก็เท่ากับว่าซื้อ1กล่องก็ได้ของครบนั่นเองนะฮะ ทั้งของ sub สายเก่าทั้งของสายใหม่เนาะ อ่ะสุ่มหลังกล่องนะฮะเรามาแอบไว้เหมือนเดิมเนาะเดี๋ยวเราจะค่อยมาดูกัน มาดูฮีโร่ดีกว่านะน้องน่ารักมากนะฮะเวนดี้นะ ค่าไร X นะฮะจ่าย2 HP เนาะ เล่นการ์ด action Strategy ที่มี cost X 1ใบจาก drop ของเราหลังจากเล่นการ์ดนั้นเสร็จรีมูฟออกนะฮะบังคับเล่นการ์ดจาก drop นั่นเองเนาะ ก็ จ่าย cost ก็คือจ่าย cost เท่าไหร่ก็ได้ตาม cost ของไอเนี่ยไอ cost X นี่ก็คือจ่ายตาม X เนี่ยสมมติเราไล่ strategy ที่มี cost 4แล้วก็ต้องจ่าย4จ่าย3จ่าย2จ่าย1เนาะ ก็เป็นการเล่น cost จากหลุมนั่นเองนะฮะเล่น strategy จากหลุมเนาะ อันนี้เป็น ultima ของน้องนะฮะ วิธีได้รับนะครับคู่แข่งมีการ์ดในสนามและทรัพยากรรวมกัน6ใบขึ้นไปก็คือสนามมี3แถวหน้ากับ3แถวหลังแล้วก็ทรัพยากรก็คือการชาร์จ gauge นั่นเองนะฮะ รวมกัน6ใบปุ๊บ นับ1 2 3 4 6ได้ปุ๊บ เอาขึ้นมือเลย แล้วก็ปลดปล่อยนะฮะ คู่แข่งเลือกความสามารถ1อย่างจากข้างล่างนะครับ ให้เราจั่ว3ให้นำการ์ด top deck 3ใบไปเป็นทรัพยากร หรือฟื้นฟู9เลือดนะฮะ ยกเลิกความสามารถที่ถูกเลือก และความสามารถที่เกิดตามระดับบนลงล่างเนาะ อือฮึโอเค อ่ะ มาดูใบแรกเนาะเป็น strategy ได้ไหมน่าจะใช่นะ เพราะว่า deck นี้เล่นกับ strategy เยอะนะฮะ เป็น strategy action นะครับ ค่าร่าย1ตี0กัด0นะครับ ไม่สามารถใช้ในการโจมตี main ไม่สามารถใช้การ์ดใบนี้กับการ์ดโจมตีใน main phase เดียวกันได้ หากใช้การ์ดนี้หรือการ์ดโจมตีแล้วใน main phase นี้จะไม่สามารถใช้การ์ดอีกไม่ได้แล้ว อ๋อ เล่นนะครับ ได้2 ether คืนมาแล้วก็คู่แข่งนำ top deck 1ใบไปเป็น gauge เนาะอ๋อเราได้2เท่ากับว่าเราได้2 Energy คู่แข่งได้1 G นั่นเองเนาะการแลกเปลี่ยนที่ไม่เท่าเทียมนะฮะ <laughs> อึบอันนี้เป็น strategy อีกใบหนึ่งเนาะไล่1ตี0กัด0เหมือนกันไม่สามารถใช้การ์ดนี้กับฟื้นฟูอีเตอร์ได้ หรือชาร์จทรัพยากรใน main phase เดียวกันได้ หากใช้การ์ดนี้แล้วใน main phase จะไม่สามารถฟื้นฟูอีเตอร์ได้นะฮะหรือชาร์จทรัพยากรได้เพิ่ม แล้วก็ไม่สามารถใช้การ์ดนี้ได้ ถ้าใน main phase นี้เราฟื้นฟูอีเตอร์หรือชาร์จทรัพยากรไปแล้วฟื้นฟูชาร์จทรัพยากรมันจะเพิ่มทำได้ตอน draw phase เพราะฉะนั้นมันเข้า main phase ปุ๊บมันก็ทำไม่ได้แล้วนั่นเอง ถ้าสมมติว่ามีการชาร์จจากที่อื่นเนาะก็ไม่งั้นมันจะเก่งเกินไปหรือเปล่า ใช่ เพราะมันจะเก่งเกินไป มันจะได้เล่นการ์ดนี้จะได้จั่ว2นะคู่แข่งได้จั่ว1นะครับ การแลกเปลี่ยนที่ไม่เท่าเทียมอีกแล้วเนาะก็ใจดีนะ เหมือนจะใจดีแต่ว่าเราได้เปรียบนะครับ เพราะว่าเราได้จั่ว2โอเค ไม่งั้นมันจะเป็นการฟาร์มแบบเยอะเกินไปเนาะถ้าน่าจะทำให้ balance เสีย Stun Gun นะฮะเป็นการ์ด action นะครับ ไม่ได้ strategy แล้วนะ ดูตรงนี้นะ action defense อันนี้เป็น strategy นะฮะไล่1ตี1การ์ด1นะครับ เมื่อตีหรือการ์ดสำเร็จจับคู่แข่งนอน1ตัวนะฮะ ก็ทำให้เขาตีไม่ได้1 turn นั่นเอง เพราะว่าการ์ดเกมนี้จะลุกใน end phase ตีเสร็จแล้ว end phase จะลุก เพราะฉะนั้นหมายความว่าถ้าเราจับคู่แข่งนอน1ตัว เข้า turn คู่แข่งคู่แข่งจะไม่จะมี1ตัวและที่ตีไม่ได้นั่นเองนะฮะ โดนเราจับแช่นั่นเอง แช่แวบ อึบอันนี้เป็น action อีกใบเนาะConvert Strike ไล่2ตี4การ์ด4เมื่อตีหรือป้องกันนะครับ แสดงการ์ด top deck 1ใบ การ์ดใบนั้น เอ้ยการ์ดใบนี้จะ Attack และ Defense เพิ่ม 1 ตามคอร์สของการ์ดที่ถูกแสดง จากนั้นนำการ์ดใบบน การ์ดใบที่เราเปิดเนี่ยไปไว้ใต้กองเนาะ อันนี้ดีมากเลยนะ ถึงแม้จะสุ่มกาชาก็จริงนะ แต่ว่า ดีมากเลยนะ เอาจริงๆ คือมันอย่างน้อยคือมันตี5กัด5ได้นะ ไม่ได้แย่เลยนะ เพราะว่าการ์ดทุกใบมันจะมี cost หมดเนาะไม่มีการ์ดที่ไม่มี cost นะรู้สึกถ้าจะไม่ผิดนะ ถ้าผมพอจะไม่ผิดจะไม่มีการ์ดใบไหนที่ไม่มี cost เลยนะ อย่างน้อยต้องมีบวก1 unit นะครับ อันนี้จะเป็น unit เนาะ unit จะเป็นการ์ดที่อยู่บนสนาม ไอ้พวก action defense strategy เมื่อเราไล่ไปแล้วปุ๊บ ไล่เสร็จแล้วมันจะลง drop เลยนะครับ อันนี้จะค้างสนามนะครับ เหมือนกับ creature เหมือนกับ unit สั่งตีเหมือนกับ unit อะไรพวกนี้ที่เราบังคับ เหมือนกับทหารของเรานั่นเองเนาะ ร่าย3นะฮะ เป็น area เนาะ area ส่วนใหญ่จะติด stitch นะครับทำให้เราตีไม่ได้เนาะแล้วก็จะไม่มีพลังโจมตีด้วย มีแต่เลือด เลือด2เนาะ once per turn เมื่อเราเสียเลือดจากความสามารถของการ์ดเรา เราได้1 ether คืนก็ เข้าใจแล้ว เป็น deck ที่ทำให้เรา มีการชาร์จทรัพยากรคืนได้เนาะ Sting Agent ร่าย2เป็น unit เหมือนกันนะครับ เลือด2ตี2เมื่อลงสนามหรือเมื่อถูกทำลาย Foresight แปลว่าดู top deck 2ใบนะครับ แล้วก็เรียงการ์ดที่แสดงไว้บนสุดหรือใต้สุดของ deck เรานั่นเอง ไอ้นี่ดูทรงแล้วน่าจะมาซับกับการ์ด action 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 ไอเนี่ย action action ที่มันแรงๆ action เนี่ย เพราะว่ามันสามารถดูได้และเรียงไง ก็ดูแล้วเอาสามมาขึ้น จบๆกันไป อันนี้เป็นซับของเก่าแล้วเนาะ ใช่ไหมใช่ซับของเก่าแล้วนะครับ อึบExciting Experience เป็น strategy เหมือนกันนะครับร่ายหนึ่ง ตี0ป้องกัน0 unit ที่นอนของเราอยู่ x ใบนะครับ ก็นอนกี่ใบก็ตามเปิด top deck ตาม สมมติว่ามี unit ที่นอนอยู่ 3 ใบ เราจะได้เปิด unit อ่ะเราจะได้เปิด top deck 3ใบบวก1เปิด top deck 4ใบนั่นเอง ถ้า เปิด x เนี่ยเป็นค่าแทนเนี่ย4ใบขึ้นไป เราสามารถเล่นการ์ดหนึ่งในใบที่ถูกแสดงโดยไม่ต้องจ่ายคอร์สที่เหลือเรียงไว้บนสุดหรือใต้สุดของกอง โคตรเก่งเลยนะ ก็แค่เรา spam board ให้ได้4ใบอะ แล้วไล่ใบเนี้ย ไล่ใบนี้ปุ๊บ มันจ่ายแค่หนึ่งแล้วสามารถเปิดดู เปิดดูปุ๊บสี่ใบในสนามที่นอนอยู่ เราสามารถใช้ action จากในนั้นได้เลย คือแบบโคตรเก่งเลยนะเอาจริงๆคือโคตรเก่งเลยนะ โดยไม่ต้องจ่ายคอร์สด้วยนะ แบบเก่งมาก เอาจริงๆ คือใบเนี้ยคือ โคตรเก่งอะเก่งแบบไม่รู้จะเก่งไงเก่งแบบเก่งมากนะฮะ อันนี้เป็น action strategy ของอีกสายหนึ่งเนาะ ร่าย2นะครับ ตีศูนย์การ์ดศูนย์นำการ์ดไม่เกิน3ใบจาก drop ของผู้เล่นใดก็ได้ ไปเรียงไว้ใต้สุดของ deck เจ้าของ ถ้าเรา ได้เรียงการ์ดจากความสามารถนี้3ใบได้จั่วอ๋อการ์ดจาก drop 3ใบไปเรียงก็คือเก็บกองจั่วเนาะ โอเค มาดูสุ่มหลังกล่องกัน อึ๊บน้องเวนดี้มาดิหาคนหาตัวดีๆดีตัวดีๆอึ๊บแหม อึด อึดโอ้แดง แดงแบบ 100% ได้เซลโดนะครับก็จะเป็นที่พ่อรีวิวไปแล้วเมื่อวานศุกร์เนาะสีแดงแดง3เท่านะฮะ ได้อยู่นะอันนี้เมื่อวานกับวันนี้ก็ได้ตัวใหม่ทั้ง2วันเลยเนาะ โอเคก็สีเขียว อันจริงๆตอนแรกสีเขียวอะคุณพ่อเฉยๆเพราะว่ามันเป็น deck ที่เน้นส่องกองซะเยอะ คุณพ่อเลยเอ้ยไม่ถนัดในการเล่นเท่าไหร่อันจริงๆคือแบบเล่นได้ไหมมันก็พอเล่นได้แหละแต่ว่าไม่ถนัดไง แล้วมาอันเนี้ยคือเอาจริงๆโคตรน่าเล่นเลยนะ นี่ตอนนี้คิด deck ได้แล้วนะคิด deck แบบไปรวมกับ สีเหลืองสีแดงแบบอุ้ยน่าสนใจนะ ปกติคุณพ่อมักจะรวมกับสีเหลืองสีแดงเพราะอะไรเพราะคุณพ่อชอบเล่นสีเหลืองสีแดงไงไอ้พวกนี้มาปุ๊บมันก็น่าจะไปรวมกับสีเหลืองอะก็ไม่ก็สีแดง แต่ดูทรงน่าจะสีเหลืองนะเพราะว่า สีเหลืองมันจะมีพวกการ์ดที่มีค่าร่ายเยอะ อย่างสีเหลืองใหม่เนี่ยไปรอย้อนดูวันจันทร์ได้นะค่าร่าย5ค่าร่าย4อย่างเงี้ย แล้วมาเล่นคู่กับอันเนี้ย action เนี้ย อู้ตีทีเดียว10แทบกระอักเลือดมาตรงข้ามกรีดอ่ะ น่าสนใจนะฮะ ก็เหมือนเดิมนะครับชุดนี้ออกให้ไปซื้อแล้วนะครับไปติดตามต้องสอบถามร้านการ์ดใกล้บ้านว่ามีไหมถ้าหาไม่ได้จริงๆ เพจนะครับทั้ง Facebook ทั้ง Instagram แล้วก็กลุ่ม community ของ Facebook นะครับลองติดตามลองสอบถามได้แล้วก็คุณพ่อลืมบอกไปว่าในกลุ่ม commu กับเพจเนี่ยเขามีเนื้อเรื่องของไอโรดอนให้อ่านด้วยเนาะเป็นนิยายแล้วก็มี comic ให้ลองไปนั่งอ่านดูด้วยนะครับสนุกดีนะคุณพ่อก็อ่านอยู่เนาะ วันนี้ ไปแล้วนะครับเหมือนเดิมว่ามาราธอนของเรายังเหลืออีกหนึ่ง deck ก็คือสีม่วงนะฮะพรุ่งนี้เวลาเดิม 5 โมงเย็น เจอกันแน่นอนกับไอโรดอนสีม่วงนั่นเองนะครับโอเควันนี้คุณพ่อไปแล้วนะฮะ สวัสดีครับ